นางเอกดังไม่ทน เจอพิษมิจฉาชีพ ล่าสุดแจ้งความแล้ว ช่วงนี้ดาราคนบันเทิงหลายคนก็โดนพิษมิจฉาชีพเล่นงานกันรัวๆ บ้างก็นำชื่อและรูปไปแอบอ้างหลอกคนอื่น มีหลายคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอก ล่าสุดนั้นก็คือแพทริเซียกู๊ด โดนแอบอ้างเอาชื่อบริษัทไปหลอกลวง สาวแพทเปิดเผยว่าแพทเจอมิจฉาชีพ เอาชื่อบริษัทของแพทไปหลอกลวงเรื่องการจัดหานักพากย์ ล่าสุดนั้นมีผู้เสียหายจำนวนมาก ได้ติดต่อมาทางคุณแม่ด้วย เข้าใจผิดว่าเป็นบริษัทของเรา แพทขอใช้พื้นที่นี้ ชี้แจงว่าแพทและบริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหานักพากย์ใดๆ เราได้แจ้งความเป็นที่เรียบร้อย และอยากขอความช่วยเหลือจากทุกคน ให้ช่วย report เพจทั้งสองเพื่อไม่ให้มีใคร ตกเป็นเหยื่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขณะที่แคปชั่นบอกว่ามิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆ ฝากช่วยกันกด report ด้วยนะคะ